คนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เขาคนนั้นนะ ถ้าเขาเปรียบได้นะคะ เขาจะเปรียบคุณเป็นเสมือนอะไรในชีวิตเขานะจ๊ะ อ่ะมาเรามาดูกันเลยนะคะ ให้คุณนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะ ถ้าเขาเปรียบได้นะคะ เขาจะเปรียบคุณเป็นอะไรในชีวิตเขานะคะ อ่ะแม่หมอขอ3ใบพอค่ะวันนี้The Empress นะจ๊ะว้าวเป็นใบที่ดีนะคะ อะไรเอ่ย10ดาบค่ะ สุดท้ายอะไรจ๊ะKing ถือเหรียญนะคะ โอเค ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับเป็น Queen ถือไม้นะคะ มา ถ้าเปรียบได้คุณเปรียบเสมือนเป็นอะไรในชีวิตเขาแม่หมอสัมผัสได้ถึง ได้ถึงความที่เคยเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแม่หมอพลังงานส่วนใหญ่ถ้าคนที่คุณถามถึงเนี่ยน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง ไปไกลแล้วคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วรองลงมาก็อาจจะถามถึงคนที่อาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยนะเอากรณีแรกก่อนนะคะคนที่แบบเป็นแฟนกันแล้วนะความสัมพันธ์ไปไกลแล้วนะคะซึ่งเป็นพลังงานส่วนมากนะคะที่ไพ่จับได้นะเขาอาจจะเคยเจ็บปวดในชีวิตมาก่อน เจ็บปวดในที่นี้อาจจะเจ็บปวดในด้านของความรักอะไรอย่างเงี้ย เจ็บปวดในทุกๆอย่างที่แบบว่าที่ทำที่ชีวิตเขามันไม่ราบรื่นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องความรักหรอกจะเป็นเรื่องอื่นใดๆก็ตามแต่ที่เขาผ่านมาแล้วเขาค่อนข้างแบบเผชิญมาเยอะเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ยสำหรับคนคนเนี้ยแต่พอมีคุณเข้ามาคุณเปรียบเสมือนเป็นยาเป็นยาที่แบบรักษาเขาทุกๆอย่างอะไรแบบนี้เลย ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีขึ้นเปิดใจขึ้นที่จะรักใครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคุณเปรียบเสมือนเป็นยานะจ๊ะในชีวิตเขาที่คอยรักษาทุกอย่างนั่นเองแล้วก็รองลงมานะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ การที่ได้มาพบมารู้จักคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เขาเนี่ยนะคะคลายความเหงาคลายความเจ็บปวดใดๆที่เคยมีมาตลอดเลย ได้พบคุณมันก็เหมือนแบบเป็นแสงสว่างเลยเหมือนแบบเป็นคนดีๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่ เรามาได้รู้จักกันในทำให้เขาได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคนคนนี้ต้องขอบอกเลยเขาจะเป็นคนที่ ถ้ารักใครเนอะถ้ารักใครหรือมอบความรู้สึกให้ใครแล้วว่าก็คือจะค่อนข้างมั่นคงจะค่อนข้างอยู่แบบนั้นนะอยู่แบบนั้นจริงๆถ้ามันลองมอบความรู้สึกดีๆให้แก่ใครแล้วอะไรเงี้ยแล้วเมื่อมาเจอคุณมันเหมือนฟื้นอีกครั้ง เราเรียกว่าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณก็คือเปรียบเสมือนเป็นยาอันนี้นะจ๊ะก็คือคำตอบของคุณถ้าคุณเปรียบได้กับเป็นอะไรในชีวิตเขาคำตอบก็คือเปรียบเสมือนเป็นยาให้กับชีวิตเขานั่นเองจ้า